พระนางพญา กรุวัดเวียง จังหวัดอยุธยา สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระกรุเนื้อดินนะครับ จังหวัดอยุธยา พระกรุนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าสร้าง ในช่วงปลายสมัยอยุธยาถึง ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ประวัติเนี่ยจะไม่ชัดเจนมาก แต่ว่า วัดเวียงเนี่ยอยู่ อยู่ที่บ้านเวียงนะครับ ตำบลเวียง อำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชน ลาวเก่านะครับ ซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ย ก็มีการอพยพย้ายถิ่นฐานกันเป็นปกตินะครับ ทางลาวเนี่ยก็มี อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ได้เชิญพระภิกษุนะครับ ผู้ใหญ่จากทางลาวมา มา มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ท่านแล้วก็ประวัติก็ว่าท่านสร้างสร้างพระเนื้อดินเผาไว้นะครับ แล้วก็บรรจุ ในโอ่งวางไว้สี่มุมของโบสถ์นะครับ แล้วก็วางไว้ที่ พระประธานนะครับ หน้าพระประธาน ใครมากราบไหว้ก็หยิบกลับไปบูชานะครับได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็พระก็ได้หมดไปนะครับ แล้วเกิดปาฏิหาริย์นะครับ แล้วก็ระยะหลังก็มีการแตกกุอีกที่เจดีย์ในวัดนะครับ สองเจดีย์นะครับ ช่วงแตกกุนี้ก็ แตกกุออกมาได้ สามพัน นะครับ ราว สามพัน องค์นะครับ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยจะมีทั้งที่มีคราบกุแล้วก็จะไม่มีคราบกุนะครับ เป็นฝ้ากุบางๆนะครับ อย่างองค์นี้เนี่ยก็ถือว่ามีคราบกุบางๆอยู่นะครับ เป็นฝ้ากุบางๆ พระจะเป็นศิลปะอยุธยานะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นศิลปะทางอยุธยาตอนปลาย นะครับ แม่พิมพ์แกะได้ ได้สวยงามทีเดียวนะครับ คาดว่าจะต้องเป็นช่างที่มีฝีมือ นะครับ อาจจะเป็นช่างหลวงในอยุธยาหรืออาจจะเป็น ช่างหลวงฝั่งเวียงจันทร์นะครับ เพราะพระเนี่ยแกะออกมาได้สมส่วนมากนะครับ แล้วก็ศิลปะช่วงนั้นเนี่ยศิลปะอยุธยา ศิลปะล้านช้างเนี่ยก็ถ่ายเทกันนะครับ เป็นพระที่ราคา ยังไม่สูงนะครับ ราคาไม่แพงหลักพันต้น นะครับ ถ้าหาสมบูรณ์สมบูรณ์ได้ก็ ก็น่า น่าเก็บบูชาอย่างมากนะครับ เพราะว่าด้วยคุณค่าทางศิลปะแล้วก็ เอ่อ หาไม่ได้นะครับ ลองชมดูนะครับ พระกรุเนื้อดินอยุธยา นะครับ เนื้อดินจะไม่ไม่ใช่ดินละเอียดนะครับ เผาออกมาเนี่ยจะออกหยาบติดกรวดทรายนิดๆนะครับ แต่ว่าในการทำพระก็มีการเตรียมดินกองดินอย่างดีนะครับ ตาม ตามสมัยนิยมของอยุธยานะครับ พระกรุจะออกมา หยาบกว่าเมืองกำแพงเพชรนะครับ ศิลปะเนี่ยเกศนะครับ พระเกศแหลมขึ้นไปนะครับ ใบหน้า องค์ที่ติดชัดจะมีเห็นหน้าเห็นตานะครับ ใบหูนะครับ แกะได้อันองค์นี้ติดได้สวยงามทีเดียวนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ องค์นี้ติดสวยงาม นะครับ อกจะนูนขึ้นมานะครับ เส้นสังคตินะครับ เส้นสังคติยาวจนถึง พระหัตถ์นะครับ ยาวจนถึง ตรงชนพระหัตถ์เลย เป็นเส้นนูนเด่นขึ้นมานะครับ แขนทิ้งตรงนะครับ ตามแบบฉบับของพระอยุธยาตอนปลายนะครับ ปางสมาธิลาบ นะครับ นั่งบนอาสนะนะครับ อันนี้อาสนะจะสั้นกว่าเข่า พระจะมีสองพิมพ์นะครับ คืออาสนะสั้นแบบนี้นะครับ สั้นกว่าเข่า แล้วก็อาสนะยาว องค์ที่เป็นพระพิมพ์อาสนะยาวเนี่ย อาสนะจะเสมอเข่า นะครับ จะเสมอเข่า ก็เรียกเป็นพิมพ์อาสนะยาว นะครับ พระ ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ กดเข้าไปใน แม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ พระ สมัยก่อนคนกดพิมพ์นะครับ หลังจากช่างทำแม่พิมพ์ให้แล้วเนี่ย คนกดพิมพ์ก็จะปั้นดินนะครับ เตรียมดินกองดินแล้วก็กดเข้าไปในแม่พิมพ์ นะครับ ก็ใช้มือกดนะครับ ก็จะติดรอยนิ้วมือ นะครับ กดเข้าไปในแม่พิมพ์ ด้านหลังก็จะมี รอยนิ้วมือด้านข้างนะครับ ในแม่พิมพ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีสโลปนะครับ บานออกด้านหลัง ด้านหน้าจะสอบ นะครับ ด้านหน้าสอบ ลักษณะของแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ ข้างเรียบนะครับ ด้านก้น ด้านก้นเนี่ย จะมีทั้งแบบมีรูแล้วก็ไม่มีรูนะครับ จังหวะที่ คนกด พระนะครับ กดลงไปใน แม่พิมพ์แล้วเนี่ย แล้วก็ดันออกเนี่ยนะครับ ตอนดันออก ดันออก บาง บางองค์หลุดออกง่ายก็ออกมาเลยนะครับ ช่างที่ บางองค์ก็ ส่วนใหญ่ก็จะพอดันออกมาเผยอนิดนึงนะครับก็ใช้ไม้เสียบนะครับเพื่อให้ พระหลุดออกจากตัวแม่พิมพ์นะครับตัวดิน นะครับ เนื้อเนื้อดินเนี่ยจะอย่างที่บอกนะครับจะเป็นไม่ใช่ดินละเอียดแต่ว่าจะมีข้อสังเกตนะครับสำหรับ พระกุวัดเวียงเนี่ย เขาจะมีแกลบขาวนะครับปะปลายแต่บางองค์ก็เยอะนะครับเยอะแต่องค์นี้เนี่ยจะขึ้นจะมีแกลบขาวปะปลายนะครับ จะมีแกลบขาวสำหรับดิน แกลบขาวปะปลาย นะครับ เป็นรอยล่องแกบหลุดนะครับลักษณะนี้นะครับปะปลาย พระที่เป็นพระที่ขนาดกำลังพอดีพอดีนะครับนางพญา ครับรูปสามเหลี่ยม นะครับ ขนาดพอดีพอดีใหญ่กว่าข้อนิ้วชี้นิดนึงนะครับความสูง ศิลปะ อยุธยาตอนปลายค่อนข้างสวยงามน่าสะสม นะครับราคาไม่แพงมาก นะครับหลักพันต้น แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่สภาพหลักพันต้นถึงกลาง นะครับ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจ ยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่าขอบคุณครับ